โอเคก็เอาแล้วครับสวัสดีทุกคนนะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Creature in the Well Part 3 กันแล้ว โอเค part แล้วเราก็เปิดมา 3 ที่ใช่ไหม จะมีอันแรกจะเป็น Power Grind อัน 2 จะเป็น อันนี้ North Star เนาะ กับAtmospheric แล้วก็ Synchrophase อะไรสักอย่าง ผมว่าผมอยากไป North Star มากเลยเพราะว่าไอ้ part แล้วของ Archive ใช่ไหม Archive มันเหมือนมีเปรยๆเกี่ยวกับ North Star อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ งั้นเดี๋ยวผมขอไปดูร้านลุงก่อนแล้วกันเผื่อมีอะไรให้อัพ part แล้วเราได้ core มาอันหนึ่งใช่ปะ ผมจำได้อยู่ว่าเรามี core อันหนึ่งนี่ไง 50,000ต่อไปเท่าไหร่วะน่ะ 75,000ปะ Core bot level 5ไหนดูซิลุงเขามีอะไรพูดหรือเปล่า เพื่อนฉันก็บอกอยู่นะว่าอย่ามาช่วยนายเลยไม่งั้นจะทำให้สัตว์ประหลาดนั่นโกรธอ่ะ ก็ถ้าไอ้นั่นมันจะโกรธจริงๆก็ให้มันมาบอกฉันเองสิ ก็ถ้าแค่ช่วยนายแล้วทำให้มันโกรธได้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้ว โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อะไรนะ North Star ปะ North Star มันดูเป็นแบบด่านสีขาวๆนะ โอ้โหขาวดำมาเชีย North Star Condition โอ้โหและคือสีเราโคตรตัดอะ สีชมพูกับสีขาวอะอย่างเด่นเลยอะ อุ้ย มีเขาวงกตนะเนี่ยอันเนี้ย โอ้โห เดี๋ยว อะไรวะน่ะ โอ้โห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  ทำไมไอของเนี้ย North Star มันสามารถใช้พลังของไอ้นี้ได้วะ ของไอ้ creature ได้ของพี่กระดูกได้อะ แปลกๆเว้ย ปึ๊บเอ้าเล็งไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ของ North Star เหรอหรือว่าพี่กระดูกคือเขามาจากดาวเหนือที่เขาบอกอะไรกันสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้อ่ะคือมันใช้อันนี้คือพลังเดียวกับของพี่กระดูกเลยอ่ะ โอ้โหมาทีแล้วคือมันเร็วด้วยไงไอ้ตรงเนี้ย โอ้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 เดี๋ยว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 โอ้โห เดี๋ยวหายไปอันนึงละโอเคดี โอ้โหโดนทีคือมีแบบมีดุ้งอ่ะมีดุ้งอ่ะ เย้ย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 โอ้โห ฮึบฮึบ โอเคได้อยู่ โอ้โห อย่างเยอะอ่ะเมื่อกี้ โอเค แม่งคือมันทั้งเร็วทั้งเยอะด้วยอ่ะแม่งตีอย่างยากเลยแล้วบอลแม่งอยู่แค่กลางห้องไง อ๋อโอเคหมดสักที ผมว่าห้องนี้มันต้องคุ้มแล้วแหละ เพราะอันนี้มันแค่ด่านปกติเองอ่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างโอ้โห โหพี่กระดูกแล้วก็มันอุ้ย อุ้ยเยอะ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 เกินเยอะเกินเยอะไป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 โอ้โห เล็ง ฮึบ ไป ฮึบ ขวา ซ้ายไม่ทันโอ้ย โหเยอะมากคือมันต้องเอาทั้งแม่นทั้งไวอ่ะ หายหนึ่ง เฮ้ยขอพักก่อน my god โอ้ยเดี๋ยวรีบโดนจังอะเราอะ โอเคหายโอ้โหถอย โอ้อันนี้ผมถอยก่อน ไม่ทันว่ะ คือด้านซ้ายอะคือถ้าจะเอาตีส่งอันอะคือบอลมันเกิดไม่ทันเว้ยเมื่อกี้ผมลองแล้ว เดี๋ยวลองรอรวมอันนี้ก่อน รวมอันนี้แล้วก็ค่อยขึ้นไปชาร์จแล้วก็ตีเดียวไป go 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 ตี อีกหน่อย เรียบร้อยปะ เหมือนจะเรียบร้อยโอ้โห ผมตายไปเยอะมากเดี๋ยวจัดการนี้ก่อน โอเค แม่งตายอย่างเยอะอะ ขอให้มันคุ้มนะ เท่าไหร่วะเนี่ย 30,000 40,000 60,000วะ 60,000แต่ไม่ได้ของโอ้โหเหมือนจะไม่คุ้มนะ คือเมื่อกี้แม่งเอ้ย ผมตายเป็น10อะกว่าจะผ่านตรงนี้ได้อะ โถแล้วคือด้านขวาผมตะกี้ผมไปลองดูมา มันเป็นห้องอันเนี้ย ด้านขวาห้องเราเป็นห้องบอสแล้วอะด้านขวาเนี่ย แสดงว่าด่านนี้มันไม่มีห้องลับหรอ มันต้องอาจจะต้องมันต้องมีสักห้องนะดิ ใช่ไหม หรือว่าตรงนี้คือห้องลับ แต่มันไม่ได้บอกเราอะ เนี่ยมัน เหมือนต้องตีผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งอะ นี่ไง อ๋อคือห้องลับบางทีมันจะซ่อนมันอย่างนี้เลยเหรอ เออว่ะ แต่มันต้อง โห puzzle อีกแล้วเหรอ ฮึบ โอ้เดี๋ยว นะ ฮึบ3 วิอย่างนี้ไปตีได้ไงวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมีเวลาจำกัดด้วยด่านอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันก็มาเรื่อยๆแล้วเวลาจำกัดก็ต้องตีเรื่อยๆโอ้โห มา อันไหนก็มา ว้าว ว้าวเลยอ่ะ ว้าวเลยแม่งเอ้ย เวลาไม่พอแต่แม่ง มาเยอะมาก โอเคได้อยู่30 วิ เล็งข้างบน สอนไป ตรงนี้ ตี ให้มันโดนดิ เออ ล่างอีก เฮ้อ โอ้ โหเยอะมากอ่ะ อันนี้คือเพิ่งเริ่มอันแรกนะเนี่ยทำไมมันโหดอย่างนี้วะเนี่ยนอสตาเนี่ย โอ้โห 7,500 เออดีมีทางลับให้แม่งเอ้ย ตีอย่างยากอ่ะผมต้องเอาไอ้ค้อนดูดเลือดมาใช้อีกรอบนึงอ่ะโอ้โห แม่งเอ้ยอันนี้อะไรอีกเนี่ย เราเด็ดเอ็ดแอคเหรอ ยิงไปแบบ shotgun ปะเนี่ย เหมือนจะใช่นะ โอ้โห แม่งตีอย่างยากเลยโอ้ย โอเคก็ดีที่ผ่านมาได้วะ อย่าขออย่าเจอกันอีกแล้วกันแม่ง ผมละเกียดจำกัดเวลามากเลยอ่ะจำกัดเวลาแม่งแบบ คือมันทั้งต้องเล็งทั้งอะไรแม่งรู้อ่ะต้องแข่งกับเวลาอีกโคตรลำบากเลย โอเคก็ถือว่าผ่านไปได้ ขวานี่ อ๋อยิงไปแบบ shotgun แน่เลย อุ้ยเจ๋งดีว่ะโอเค จะได้สู้กับไอ้พวกนี้ได้ที ปัญหาของเราคือแม่งบอลไม่พอนี่แหละแต่มีอันนี้ก็ถือว่าดี อึ๊บ บอกเลยไอ้ขวานดูดเลือดนี่คือ the best สุดละไอ้ไม้ดูดเลือดเนี่ย โอ้โหแม่งลำบากมากแต่ผมบอกเลยว่าบอสตัวไหนก็ไม่สามารถฆ่าผมได้แล้วตอนนี้ shotgun เรามาแล้วอะ ฮึบ อย่า โอเค โอ้บอลเนี่ยคือมันคูณอะคูณเท่าไหร่คูณ3เหรอ คือมันแบบหั่นเต๋าอะ โอเค 30,000แล้ว300,000แล้วอะพลังงานผมอะตอนเข้ามามีแค่หมื่นจริงมีแค่แสนเดียวนะ นี่ห้องบอสอ๋อนี่ไงห้องลับอีกอันนึง ขออย่าเจออันนั้นเถอะขอร้องล่ะบอกเลยขออย่าเจอไอ้ตะกี้อีก แม่งเอ้ย ถ้าเจอจริงๆนี่กูร้องนะเนี่ย เออได้ละ โอเค เมื่อกี้เราโดนดีดออกมาได้ไงวะเนี่ย แปลกๆเลย ผมว่านี่ผ้าคลุมเพราะว่าเราได้ขวานมาแล้วใช่ไหม ฮะพลังงานอีกแล้วเหรอ แต่ไอตัวนี้ผมว่ามัน โอ้เป็นทางลับที่ไม่คุ้มเลยว่ะ เฮ้ยหรือว่ามันได้อีกผมว่าน่าจะได้อยู่ น่าจะมีอยู่ในนั้นอ่ะ โอ้ตีแล้วแตกเป็นเศษโคตรดีเลยว่ะ อ้าว เอาไม่มีอะไรเว้ย เอานึกว่าจะได้ผ้าคลุมใหม่โถ ห้องเก็บพลังงานเฉยแล้วเอาตังค์ไปทำไมเยอะแยะว่าตั้ง300,000เนี่ย เอาห้องบอสแล้วนี่ หรือเปล่าหรือยัง อ๋อยังห้องพักห้องปกติอยู่ ว้าว โอ้โหเราเคลียร์ทีเดียวหมด โคตรเจ๋ง โอ้โหเยอะเยอะแบบเยอะมากถ้าเราไม่ได้เอาขวานนี้มาทำไงวะเนี่ย อุ้ยนี่ห้องลับ คือถ้าเราไม่ได้ขวานนี้มาคือสู้ยังไงวะเนี่ย สู้ลูกเดียวไม่น่าพอนะน่ะ อุ้ยผ้าคลุมสีขาวว่ะก็เท่ นอสตาเคฟนะ อ้าวห้องบอสไม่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  ทำไมแกผ่านกับดักที่ฉันวางไว้ได้ แกกำลังมารบกวนงานของฉัน และฉันก็เกลียดการถูกรบกวน โอ้โหพี่กับดักพี่แม่งโหด <laughs> คือกับดักมันโหดมากเลยอะ คืออันนี้เอากะเอาตายนะน่ะ เอาไม่มีที่ฮิวให้เราเลย ไม่เป็นไรไปอย่างนี้ก็ได้บอสไม่เท่าไหร่หรอก ผ่านในพวกนั้นมาแล้วอะบอกเลยบอสชิวๆ4ด่านนะ โอ้ โอ้โห โอ้โหอย่างเยอะเลยพี่อย่างเยอะเลยแม่งเอ้ย ฮึบ ฮึบเอาตัวเองให้รอดก่อน ชึบ โอ้โหเยอะมาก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 มีกี่มือวะเนี่ย อุ้ยหมดแล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งฮิวบ่อเราฮิวเองได้เลยโคตรสบาย แต่อันนี้ระเบิดแม่ง ลำบากมาก เฮ้ยชึบ เฮ้ยยะ เฮ้ยชึบ เอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นไรขอฮิวหน่อยนี่สิไอ้ขวานเนี่ยแม่งโคตรดีไอ้ดาบเราเนี่ยโคตรดี เฮ้ยชึบไป เฮ้ยชึบอันสุดท้าย อันสุดท้ายมานู่นขอหน่อยอันนึงชึบ ตีไม่โดนอันสุดท้ายตียากมาก โอเค ขอบอลเพิ่ม ชึบ ชึบโอ้โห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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชึบขอฮิวหน่อย นี่ไม่ต้องพึ่งบ่อฮิวเองเลย เออ โอ้ โหไม่มีเฮ้ยมีอยู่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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละนี่คนละอัน เย้ย เยอะมาก เยอะมาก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 โอ้โห3ลูก เข้าร่อง ฮึบ โอเค ถือว่าถ้าตรงนี้มันโดนพลังงานมันก็หายเหมือนกัน ยึบ ขึ้น ขอโดนหน่อยไม่ทันโอเคได้อยู่ เฮ้ยผ่านได้ไงวะน่ะ ฮึบ โอ้อันนี้อะไรวะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ ขอกลางหน่อย ทำไมมีเวลาจำกัดด้วยวะนะตรงนั้นน่ะ คืออะไรวะเนี่ย ฮึบ ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชึบ โอ้โอเคเกือบหมดละนิดนึง โอ้ โห ไอดาบฮิวนี่คือช่วยชีวิตจริงๆอ่ะ คือแบบ ถ้าไม่มีดาบฮิวนี่คือเพราะว่าผมตายนะเนี่ย 1,500เหมือนเดิมใช่ไหมอุ้ยอันนี้ได้เพิ่มเว้ย อ๋อ คือถ้าไม่มีดาบฮิวนี่คือผมว่าผมตายนะน่ะ คือหลายรอบมากอ่ะกว่าจะมาได้ตรงเนี้ยโอ้โห ดาบฮิวแม่งของดีมาก อันนี้อะไรเนี่ย ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นสามารถหาทางสร้าง anomaly ขึ้นมาได้ และพวกมันก็เริ่มโจมตีเหล่า engineer ฉันก็เลยขอให้เดนาลีได้ออกแบบอุปกรณ์ใหม่ที่ทำให้พวกเขาสามารถปกป้องตัวเองได้ อุปกรณ์อะไรอ่ะคือขวานนี่เหรอ แต่ถ้าไม่ใช่ขวานนี่ขอได้ไหมตอนเนี้ย แม่งเอ้ยไอตัวนั้นสู้อย่างยากเลยฉันเอาอุปกรณ์ที่เดนาลีสร้างไว้ให้พวกบัตรซีไปซ่อนในส่วนต่างๆของเครื่องจักรมีอุปกรณ์หลายชิ้นหายไปฉันต้องหาวิธีซ่อนพวกมันจากไอสัตว์ประหลาดนั่น อ๋อก็คือ อุปกรณ์คือมันไม่ได้มีชิ้นเดียวก็คือดาบที่พวกเราเก็บมาเนี่ยแหละ คือดาบแต่ละอันที่พวกเราเก็บมาเนี่ยคืออุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ต่อกรกับไอสัตว์ประหลาดนั่นแน่เลย เรามี ประมาณ 4-5 ชิ้นแล้วนะ มี5ชิ้นในแต่ละที่ เหลือ 3-4 ชิ้นนะแล้วไอ้ผ้าคลุมนี่เอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย น่าจะแค่ตกแต่งเฉยๆพายุมาถึงที่นี่แล้วและตอนนี้พวกเราก็นั่งอยู่ที่ใจกลางของมัน พวกเราก็ทำได้เพียงแต่แค่หวังว่ามันจะผ่านไป โอเค แล้ว sun นี้คือทำอะไรได้วะเนี่ย ถ้าระบบสภาพอากาศทุกอย่างออนไลน์ พวกเราสามารถสร้าง North Star ที่มีความเสถียรได้ อ๋อ ระบบสภาพอากาศต้องใช้สภาพอากาศกับไอ้พวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค อ่ะ จบสักทีกับไอ้ North Star แม่งอย่างยากเลย คือผมไม่รู้ว่า North Star นี่มันคือยากที่สุดของทุกด่านแล้วหรือเปล่าอ่ะ แต่คือแม่งโคตรยากเลยอันเนี้ย คือถ้ามันยากแบบนี้ทุกอันเนี่ย คือแบบมีตายด้วยเลยนะเนี่ยอันเนี้ย ถ้าพวกเราสามารถเปิดระบบควบคุมสภาพอากาศได้ พวกเราสามารถเปิดระบบทั้งหมดนี้ได้นะ ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะอยู่จนถึงฉันเห็นมันทำงานได้เนี่ย โอเค โอเค ก่อนจะไปด่านต่อไป ผมขอไปอัปเกรดคอก่อนแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้ แต่มันน่าจะอัพเลือดให้แหละ 750,000จริงด้วย น่าจะเพิ่มแค่เพิ่มครั้งละ 25,000 มั้ง บอทคอเลเวล6เรียบร้อย 10,000 100,000นี่หว่าเออ โอเค อันนี้คุยไปละ อ๋อ นี่ไง Weather Control Monolith จะเป็นอันสุดท้ายที่เราเปิดได้ อ๋อ งั้นก็คือ Weather Control Monolith นี่ก็คือแบบมันจะมีงอกมาให้เราไปจัดการอีกอะเหรอ โอ้โห อย่างเลอะ <laughs> อย่างเยอะเลย ผมไป Atmospheric ก่อนแล้วกัน ฮึบ โอ้ด่านสีฟ้าน่าจะสวย ผมอยากได้ผ้าคลุมสีฟ้า โอ้ฟ้า มันคือฟ้าผสมน้ำตาลนะ มันคือน้ำตาลหรือสีครีม ไม่แน่ใจมัน เฮ้ย มันเหมือนนี้เลยอ่ะ มันเหมือนเลยอ่ะ ประตูวอลใน Fallout อ่ะ <laughs> โคตรเหมือนอ่ะ โอ้ เดี๋ยว แล้วถ้าอย่างนี้ปกติเราจะมายังไงวะเนี่ย โอเค อ๋อ อุ้ย ทางลับ ว้าว คือถ้าไม่มีขวานนี่เราจะมายังไงวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ Thunder Staff โอ้โห เพิ่งได้ขวานมาได้อันนี้ใหม่อีกละ Chain Lightning เหรอ สามารถใช้ไฟฟ้าได้เหรอ ไม่รู้อ่ะ คือแค่อ่านไม่รู้หรอก แต่ต้องเอาไปใช้กัน ชิบ โอ้โห อ๋อ โอ้โห โอ้โห วิดีจัดนี้ คือไอ้ขวานน่ะมันสามารถกันอันนั้นได้ แต่อันเนี้ย อันนี้มันคือส่งผ่านพลังงานน่ะ วิโคตรดี คืออันไหนติดติดกันนี่คือเราได้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห ลองดูดิ ไปเลย โอ้โหมันคือส่งผ่านพลังงานเลยอะ ไวมาก ผมไม่กี่วิเองก็เสร็จแล้วเนี่ย อย่างไวอะ อุ้ยดีเหมือนกัน โอ้ทางนี้แม่งเหมือนนอสไตล์อะอะไรวะเนี่ย อ้าวนี่ทางลับเหรอมันเหมือนไม่ลับเท่าไหร่นะเนี่ย มันแต่ผ้าคลุมสีเหลืองอ่ะตอนแรกผมน่าจะเป็นผ้าคลุมสีฟ้า โอ้เซ็งเลย เอ้าในทางลับเหรอเนี่ย มันเหมือนไม่ลับเท่าไหร่นะเนี่ย คือมันเปิดมาเลยอ่ะ ห้องบอสปะ มันห้องใจใหญ่ๆนะ โอ้ทางแยกงี้เลยเหรอขวาก็ได้ เหมือนจะห้องบอสแล้วนะ โอเคอันนี้ห้องฮิวงั้นก็แปลว่าข้างหน้าห้องบอส มาดูซิว่าบอสอย่างนี้มันจะเท่ากับอันนั้นหรือเปล่า นอสตาร์ไม่อย่างโหด ฉันก็บอกไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์นั่นไปแล้วนะว่าไอ้อุปกรณ์ติดเทปเนี่ยนะมันไม่สามารถกำจัดทรายไปได้หรอกแต่พวกมันก็ไม่ฟัง ดังนั้นแล้วฉันก็เลยกำจัดพวกมันซะ แกน่ะมาไกลกว่าที่ฉันคิดมากเลยนะ มาไกลเกินไปด้วย ก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่เขาสร้างอาวุธเราก็คือโดนพี่เขาเก็บหมดแล้วอะดิ เหมือนจะไม่เหลือแล้วนะครอบครัวพี่กบนั่นจะไปหมดแล้วอะ มาห้องบอส ไหนดูสิมันจะยากเท่าไอ้ตะกี้หรือเปล่าไอ้ตะกี้คือยากสุดเท่าที่เคยเจอมาละ โอ้โหมาแค่ 2-3 อันนี้ก็ easy ดิเพื่อน ต้องปิดสะพานใช่ไหม มันจะใช่ อย่าไปโดนมันนะ หมดยังหมดแล้วโอ้โหอย่างง่ายเลยแม่งเอ้ยเจอนอสตาเข้าไป เจอนอสตาเข้าไปอย่างเหลือด่านอื่นกลายเป็นด่านธรรมดาเลยว่ะ เยับ ซับ ย่อย โอ้ ตุ้ม อีกนิดนึงเกือบได้ละโอ้ยเปลี่ยนฝั่งทำไมเนี่ยเพื่อน บอลมันชอบไปโดนอะดิ เย้ยเต็มหน้า ขอฮิวหน่อยดิ ยึบโหฮิวไม่ทันนะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่น่าเป็นไรมั้ง เฮ้ยเราช็อตมือเขาได้เหรอ เฮ้ยช็อตได้ว่ะ ช็อตโดนช็อตเรื่อยๆปล่อยพลังไม่ออก เรียบร้อยโดนช็อตอีกรอบ นี่คือถือว่าเราทำ damage ปะ พอมันโดนช็อตเรื่อยๆมันจะตายปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเปลี่ยนฝั่ง ฮะ โอ้โหเจอนอสตาเข้าไปไม่ง่ายเลยว่ะแต่ละด่านอะ ยึบ เฮ้ยเป็นฟัง เออ โหมันใช้คำสั่งเสียงอ่ะ ยึบ โอ้โหชิวชิวมาก ชิวเกิน วับ อ๋อมันคือมาดูดพลังงานเราอ่ะเนี่ยก็ว่าทำไมไม่เสร็จสักที ไอ้โดนช็อตไปดิมึงอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดูด ขอตีก่อน ชาร์จก็ได้ เออ โอเคก็โอ้โหง่ายนี่หว่าแสดงว่า North Star น่าจะยากสุดแล้วที่เคยทำมามั้งน่ะ แต่เราผ่านมาแล้วไง easy อ่ะบอกเลยด่านอื่นอ่ะไม่เท่าไหร่อ่ะ โอเค หมด 360,000ต้องเพิ่มความร้อนและลดความชื้นแล้วก็อย่าลืมไปเก็บน้ำในบ่อน้ำให้มากที่สุดก่อนที่มันจะแห้ง อ๋อหรือก็คือพลังงานที่นี่มันคืออันนี้เหรอ ก็คือเขาต้องทำให้ความร้อนมันเพิ่มขึ้นแล้วก็เอาน้ำมาใช้ นั่นก็คือสัตว์ประหลาดเขาก็เลยมาว่าไอ้พี่กระดูกอะ พายุอยู่รอบๆเมืองมาเป็นปีแล้วและแสงไฟในภูเขาก็เริ่มหายไปและเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นก็เหมือนจะอยู่ทุกที่ที่เราไปพลังงานของพวกเราใกล้หมดแล้วแล้วก็มีคนอื่นมาที่นี่เพื่อหาที่หลบภัยพาครอบครัวหนังสือแล้วก็ของเล่น แต่พวกเขาก็ไม่เจออะไรนอกจากความมืด โอเคแสดงว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าไปเอาน้ำจากบ่อน้ำพี่เขามาแน่เลยไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นมาคอยขโมยพลังงานทุกครั้งที่ฉันเข้าไปในห้องฉันก็เลยจำเป็นต้องถือท่อเอาไว้ตลอดเผื่อฉันต้องกู้คืนพลังงานเอง อ๋อคือท่อที่เราได้มาตอนเริ่มเกมป่ะน่ะ เป็นข้อความที่อัดไว้แบบวนวนลูปนะ แล้วก็เราก็เก็บมาผมไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไรได้ Atmospheric Analysis เปิดทำงานโอเค เฮ้ยง่ายกว่าเดิมเยอะเลยว่ะอันเนี้ย ผมว่าแสดงว่าไอ้ North Star เนี่ยคืออันที่ยากที่สุดเท่าที่เคยมีแล้วมั้ง ไม่รู้อะไม่แน่อาจจะมีอันยากกว่านี้ของ Weather Control โอเคงั้นก็เดี๋ยวผมขอตัด part ไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ Creature of the Well เจอกัน part ต่อไปจ้า